กดเรียบร้อยนะคะนี่มาไหว้พระอาจารย์นะคะ
กดไว้แล้วแม่นบ่
ขอถ่ายลง YouTube หน่อยด้วยค่ะพระอาจารย์ พอดีช่องก้อย เรืองแสนเนเธอร์แลนด์ มีโอกาสได้ถ่ายทำ มีคุณชายเป
บ่ได้กดแม่นบ่
กดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ได้กด
จับอย่างเดียว
ให้เขามาทั้งที่
มีพระอาจารย์เป็นประจำอยู่ วัด กุดสมิงนะพี่น้องวัด เอาสายหลักก็คือวัดไทยมาพี่
บ่ทันได้ถ่ายอยู่ถ่ายพระอาจารย์
วัดกุดสมิงนะคะ พี่น้อง
นั่งใกล้
วัดกุดสมิงนี่อยู่ทาง เส้นอำเภอเดชนะคะพี่น้อง ที่ลงในช่อง YouTube ไปแล้วนะคะแต่มื้อนี้เราสิมาเอาพูดไปทางพูดไปเปะ
ไปทางไหนคุณบอก
ไปทางนู้น ไม่กันที่ทายอยู่นี่ก็ได้
ไปทางพุ่น เออนั่งอยู่นี่ก็ได้
ค่ะ เพิ่นเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน
ยับไปไกลบ่
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยับไปไกลบ่
ผู้ชายกับนักวัด อายุจักปีเป็น
ตามจริงนางติ๋มได้เป็นมือกลอง
24ครับแล้วก็ วันที่ 7 เดือน 7นะครับ อันนี้ตัว อันนี้ตัว
ยังมาใกล้ๆเดี๋ยว ตั้งจิตดีๆเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีนวโกฏข้าพเจ้าขอเปิดดวงโภคทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเปิดดวงการงานการเงินดวงน้ำเมตตามหานิยมดวงพุทธเปิดธรรมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เงยหน้าก่อน ตั้งจิตดีๆอธิษฐานเอาความสุขความร่มเย็นความรุ่งเรือง ความไพบูลย์ความมั่งมีจงบังเกิดขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอารวยปีนี้เฮ้ย รวย
บ่มีของค้าขายในบ่พระอาจารย์ ของค้าเพิ่นสิไปค้าขาย
อยากเข้ามาใกล้ๆอายุจักปีปีนี้
44
24 ปี เกิดเดือนไหน
ตุลาค่ะ 26 ตุลา
ตุลานี่44 ปี
โอ้แต่มัน
45 46 ไป หาบ่อนเก็บเงินไว้ดีๆเด้อรวย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีนวโกฏข้าพเจ้าขอเปิดดวงโภคทรัพย์ข้าพเจ้าขอเปิดดวงการงานการเงินดวงน้ำเมตตามหานิยมดวงทั้งเปิดทั้งบ่เปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เงยหน้าผากขึ้นหลับตาอธิษฐานเอาความสุขความร่มเย็น ความรุ่งเรืองความไพบูลย์ความมั่งมีจงบังเกิดขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เอารวย หาบ่อนเก็บเงินไว้ดีๆเด้อซื้อตู้เซฟมาไว้
ค่ะนะ เพราะว่าจามีกะที่ละอีเทนนะ
ฮะ กระตุ้นกุหลาบ
ปิดบ่ ปิดกล่องบ่
จ้ะ
เอาใส่กระเป๋านะ ยังมาใกล้ๆ
แม่ย่าอุ๋งอิ๋งก็มาแล้วก็แม่จันจิรา
มาแต่ละคน
จ้ะ
จักปีปีนี้อายุ
เกิดพ.ศ. 11 56
56
น้ำตาเด้อ
56 ปีเกิดเดือนไหน
มา ถ่ายเอาเก็บไว้หน่อยเพ่
ธันวานี่56 ปี 57 58มีช่วงแต่ปีนี้ขวบแล้ว
พระอาจารย์
อ่อนๆแอๆบ่พอเป็นบ่เป็น <laughs> ย้ำมา เดี๋ยวก็รวย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีนวโกฏข้าพเจ้าขอเปิดดวงโภคทรัพย์ข้าพเจ้าขอเปิดดวงการงานการเงินดวงเมตตามหานิยมดวงทั้งเปิดทั้งบ่เปิดสังฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เงยหน้าผากขึ้น หลับตาอธิษฐานเอาความสุขความร่มเย็นความรุ่งเรืองความไพบูลย์ความมั่งมีจงบังเกิดขึ้น เกียรติเอาแผ่นทองให้อาจารย์นะเกียรติ แผ่นทองอยู่อันในกล่องอยู่ในสัน
โอ้ย 41 หมู่บ้านบ่แม่นลูกศิษย์หมานกันอยู่บ่อาจารย์
มันถืกกันหมดวัดอยู่นี่นะ
<laughs> ถืกกันเบิดวัด
ลอตเตอรี่คนละห้าใบสามใบเนี่ย
เป็นจำนวนลอตเตอรี่ตาย 154
154 เลขแม่น้องภูมิจุดธูป
นี่บ่
จ้า 154 แม่นค่ะ พี่น้อง
เอารวย เฮ้ย
สาธุ
ขยายเข้ามา
คุณชาย ปิ้ง
ปีนี้จักปีมีอายุ
จำได้บ่น้อ
ยับเข้ามาใกล้ๆ 17 ปี เดี๋ยวเปิดดวงให้รวยเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอเปิดดวงเศรษฐีนวโกฏิ ข้าพเจ้าขอเปิดดวงโภคทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเปิดดวงการงานการเงิน ดวงนำเมตตามหานิยม ด้วยพุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เงยหน้าผากขึ้น เงยขึ้นอีก หลับตาอธิษฐานเอา เอาความสุข ความร่มเย็น ความรุ่งเรือง ความไพบูลย์ ความมั่งมี จงบังเกิดขึ้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
พญาองค์หญิงก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งคุณชายเป้ เพิ่นได้ของดีไปค้าขาย ตั้งใจเฮ็ดเด้อบาดนี้ เห็นบ่ แม่บุญชูให้กำลังใจเด้อว่า กินหลายๆ เด้อ ไปลาวก็จ่อย อาหารอยู่ลาวบ่ได้คืออยู่ไทยเด้ แม่ว่า ขอบคุณคุณแม่บุญชูแน่
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับแม่
ที่ฮ้ายที่ด่าลูก สอนลูก ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ ปีนี้สุขกายสุขใจแล้วบัดนี้ โอ้ย อยู่ดีมีแฮงรวยหมดเคราะห์แล้ว
สาธุค่ะพี่น้อง